คือการหา content มาลงในแอป make sure ว่า journey ของ user ที่เข้ามาเนี่ย จะทำให้เขาเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เขาได้รับชม แล้ว Content Operation ก็แบ่งออกเป็น ก็จะมี Content Planning Strategy Optimization Analyze Collaboration and Develop แบบเริ่มงานอ่ะ เขาจะกำหนดแค่แบบ8ชั่วโมงไง แต่ด้วยความที่ Content มันเป็นอะไรที่ infinity อะเนาะแบบมันไปเรื่อยๆแบบมีแต่ของของมาเรื่อยๆ ทุกอย่างก็คือเราต้องทำแบบให้มัน smooth เรื่อยๆ บางทีแบบเที่ยงคืนมี bug อย่างเงี้ย user report เข้ามา อุ้ยตายแล้ว นาฬิกากูไม่ปลุก แต่ว่า noti เด้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก็วันนี้นะครับมาอยู่กับ P'Jiayi นะครับ ก็ P'Jiayi เนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ที่ BBA จุฬาแล้วตอนนี้ P'Jiayi ทำงานอยู่ที่บริษัท Tencent เนาะก็อยากจะให้จาหยีเนี่ยช่วยแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักเนี่ยว่าตอนเรียนอยู่ที่ BBA เนี่ยจาหยีเรียนอยู่ major อะไรแล้วตอนนี้ทำงานที่ Tencent เนี่ยจาหยีทำงานอยู่ฝ่ายอะไร
ค่ะใจหยีนะคะ จบจาก BBA จุฬาค่ะ Major in Financial Analysis and Investment นะคะ ตอนนี้เข้า Tencent ก็ทำอยู่ของ WeTV ค่ะ ในตำแหน่ง Content Operation
อยากให้จาหยีเล่าให้น้องๆฟังเป็นภาพรวมกันก็ได้ว่าบริษัท Tencent เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรบ้างในประเทศไทยเนี่ยมันมี Product อะไรบ้างของที่ Tencent
Tencent ก็จะเป็นบริษัทที่ internet base นะคะ ซึ่งเขานำเทคโนโลยีมา mix กับ Entertainment นะคะ ซึ่งทำออกมาเป็น Product ของ WeTV JOOX PUBG สนุก Tencent Cloud WeComics และอื่นๆ ถ้ามี
Content Operation เนาะจาหยีทำอะไรบ้างอะ
Overall นะคะ คือการหา content มาลงในแอป make sure ว่า journey ของ user ที่เข้ามาเนี่ย จะทำให้เขาเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เขาได้รับชม แล้ว Content Operation ก็จะแบบแบ่งออกเป็นหลักๆเลยนะ ก็จะมี Content Planning Strategy Optimization Analyze Collaboration and Develop Content Planning ก็คือการหา Content เข้ามาไว้บนแอปอะเนาะเพื่อไม่ให้มันขาดตอน พอเรามี content นั้นๆแล้วอะเราก็ต้องจัดตารางฉายให้มัน ว่าเราจะลงทีเดียวเลย หรือว่าเราจะลงแบบ
ทีละวีค
กระจายกระจายไปต่อวันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้อง make sure ไงว่าทุกวัน user จะมี content ใหม่ๆ หรือ content ที่น่าสนุกให้เขาได้เพลิดเพลินแบบต่อวันอะตัว content พอเราเป็นคน plan ใช่ปะเราเป็นคนหาเราเป็นคนทำ research แล้วเราก็ต้องแบบไปโน้มน้าวฝั่ง acquisition ซึ่งก็คือเขาจะ base อยู่ฝั่งจีนก็ได้หรือ base แบบฝั่ง local ก็ได้ แต่ละ region ของ WeTV เองเขาก็จะแบบมี local operation ของเขาอยู่แล้ว ซีรีส์ไหนแบบ potential นะ เราก็จะแบบไปคุยกับแบบฝั่ง acquisition ให้เขา ไป negotiate กับพวก partner พวกแบบ production house อะไรแบบนี้ แล้วทำ contract ด้วยความที่แบบมันจะมี limitation เยอะเนอะว่าแบบสามารถหาได้หรือไม่ได้แบบ budget มีพอหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่เราก็คือจะเน้นแบบ priority ที่แบบที่ user ขอมา เรา evaluate เองว่าเออเรื่องนี้แบบมันดีนะ มันอยู่เกรดอะไร ทั้งเนื้อเรื่องทั้งนักแสดงทั้งพล็อตอะไรแบบนี้มันเป็นยังไง มันเหมาะสมกับ user เราหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเอาเข้ามาแล้ว user เราจะชอบหรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นหลักๆของ Content Planning ค่ะ แล้วพอเอาเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมี strategy เข้ามาด้วย การที่เอา content เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องจัดให้มันเป็นตารางฉายเนาะว่าเราจะเลือกให้มันแบบลงทีเดียวเลย วันนี้หรือว่าเราจะแยกให้มันเป็นต่อ EP ต่อวันอะไรแบบนี้
อืมอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ได้จะทำให้แบบลงทีเดียว เราไม่จะไม่ลงทีเดียวเลย เพราะว่าแบบต่อวันนะ user เขาก็มีเวลาของเขาอะเนาะ เราก็ต้องให้เขาแบบ
อืม
watch แบบเพื่อแบบ enjoy แล้วก็ healthy ด้วย จะให้เขาดูทั้งหมดแบบกี่ตอน50ตอนในวันเดียวไม่ได้ปะเราก็ต้องแบบแยกซีรีส์ออกมาเป็นแบบตอนๆให้เขาได้เสพวันละนิดวันละหน่อยแล้วให้เขาได้แบบมีเวลาไปพูดใน community เขาบ้างว่าแบบ เออ เขาเพลิดเพลินกับซีรีส์นี้นะ ให้เขาได้แชร์ประสบการณ์การดูกับเพื่อนๆเขาบ้าง ทุกคนก็คือจะได้แบบ in trend จะได้แบบตามทันกันว่าเออเรื่องนี้สนุกแบบมี recommend มันฉายอยู่นะอะไร คือเราก็ต้องหาวิธี engage กับ user ด้วยเนาะพยายามหา activities หรือว่าจัด activities แบบ strategize เรื่องการลงของอื่นๆ แบบยิบย่อยอะไร ซึ่งก็เป็นวิดีโอแหละ แต่ว่าเพื่อให้มันแบบมีความ balance แบบ ให้เขาพอเขาดู EP เต็มเสร็จแล้วเขาอาจจะแบบอยากดูอย่างอื่นต่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็จะหาจุดจุดนั้นที่เขาสนใจมาค่ะ หลังจาก strategy ก็จะมี optimization นะคะ optimization ก็จะมีความ front end แล้ว ก็จะเห็นบนแอปอโนว่าแต่ละอย่างแบบมันจัดยังไงอะไรแบบนี้ โปรแกรมการ recommend เป็นยังไง optimization เราก็จะพึ่งฝั่ง data อยู่นิดนึงอะเนาะ พอเราได้ data มาแล้วอะเราก็จะรู้ว่าคนชอบดูแบบไหน โมดูลไหน กดอันไหนมากกว่า เราก็จะเซตหน้า front end อะให้มันเข้ากับสิ่งที่ user ชอบ คือเราก็จะเน้น performance เนอะว่าแบบจะให้ performance มันดีขึ้น optimization นอกจากการวางของในแอปแล้วว่าแบบมันจะเป็นยังไง เราก็จะมีการที่ utilize ของในแอปแบบ in app resources อะค่ะ เรียกว่าฟีเจอร์ก็ได้ ฟีเจอร์ในแอป อะไรที่สามารถเป็นตัว push ดึงดูดความสนใจของ user ให้เข้ามาดูเพิ่มก็ได้ คือถ้าเกิด user เข้ามาในแอปอาจจะเป็นเพราะแบบฝั่งโซเชียลฝั่ง marketing ซึ่ง push ออกไปแล้วเนาะว่าแบบเออเรื่องนี้สนุกเขาแบบเห็นแล้วสนใจเขาเข้ามาดูใช่ค่ะพอเขาเข้ามาดูแล้วว่าเขาอาจจะแบบมาเพื่อแค่เรื่องเรื่องเดียว แต่ว่าเรามี เรื่องอื่นๆที่สนุกเหมือนกัน แล้วเราอยาก recommend ให้เขา แล้วเราเห็นว่า Data อันเนี้ยคนดูเยอะอยู่หาวิธี push content นั้นๆ in app อะค่ะ ก็คือดูหนึ่งเรื่องแล้ว เราก็จะ push อีกหนึ่งเรื่องให้เขาดูด้วยหลังจากที่เขาดูเรื่องนี้เสร็จ
อืม
มันก็จะเป็นแบบ journey ของเขาอะเนาะแบบเขาเข้ามาดูเรื่องนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีเรื่องอื่นที่เขาเออเห็นแล้วแบบอุ้ยกระตุ้นเขาอยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยต่อด้วยที่ analyze นะคะ ซึ่ง data ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ support ความ optimization เนาะแต่ว่า analyze มันก็จะมีอย่างอื่นด้วย analyze data ก็จะ support ในทั้ง content planning ด้วยค่ะ support ในเรื่อง strategy ด้วยใช่ แล้วก็ optimization ที่พูดไปเมื่อกี้ เวลาเราทำอะไรเราก็ต้องไปดู data หลังบ้านเนาะว่าเออ มันดีหรือเปล่า เราจะรู้จาก customer behavior มันก็จะเป็นอาจจะเป็นแค่ instinct เราหรือเปล่า แต่พอเราได้นำ instinct เราเราคิดว่าเออ มันดี เรา implement เรา execute แล้วอะเราก็ต้องมา confirm ด้วย data ด้วยการ analyze ด้วยว่ามันถูกหรือเปล่า instinct เราถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันมีที่ไหนแบบคนปรับปรุงไหม หรือว่า instinct เราเพี้ยนเพี้ยนไป แล้วก็แบบจะปรับเล็กๆ น้อยๆ ให้แบบเออพอเห็นถ้าเกิด data แบบมันสูงขึ้น ก็แสดงว่า customer behavior ที่เราคิดว่าแบบคนเขาชอบจริงอ่ะ มันถูก เรื่องการ analyze มันก็จะ lead to collaboration เนอะเอาจริง collaboration communication นี่ก็คือแบบเป็นตัวหลักๆของ content operation เลย เราจะ plan content เราก็แบบเราหา content มาแล้ว เราก็ต้องไปคุยกับฝั่ง acquisition เนอะอันนี้ก็เป็น collaboration หนึ่ง แล้วเราก็ต้องแบบหลังจากที่เขาหา content มาได้แล้วอะเราก็ต้องแบบไป collab กับหลาย ๆ ทีมเลยแบบทั้งทีมทีมภายในอะเพื่อที่เอา
อืม
content มาให้สำเร็จ คือในการเอา content มา คือมันไม่ได้แค่แบบเราหานะ แล้วเราไปบอกเขาว่าเออเราอยากได้ content นี้นะ content นี้มันดีนะให้เขาเอาเข้ามานะ แล้วหลังจากที่เขาแบบไป negotiate ได้แล้วอะเราก็ต้อง make sure แบบทุก ๆ เรื่องแบบทั้งวิดีโอทั้งการแปลทุก ๆ อย่างว่ามันโดน operate เรียบร้อยหรือเปล่า ก็คือแบบ successful journey ในตั้งแต่ที่เขาแบบหลังที่เขา negotiate ได้เซ็น contract ไปแล้ว แล้วแบบเอาเข้ามาลงในแอปอะซึ่งในนั้นก็คือจะมีหลาย ๆ system ที่ต้อง operate อยู่อะค่ะ หลัก ๆ ที่พูดมาเนี่ยก็คือทุกอย่างก็คือแบบวนอยู่ด้วยกันหมดอะคือ เราไม่สามารถทำอะไรแบบ independent ได้อะ get ปะเออ communication แบบเป็นสิ่งสำคัญมากในเรื่องพวกเนี้ยใช่
อืม
เพราะทุกอย่างก็คือต้องการ communicate แล้วพอ product แบบ develop ออกมาแล้วอะมันก็จะวนกลับไป content planning ด้วยว่าเออหลังจาก develop feature นี้ออกมาแล้วอะแค่ทำเกมออกมาก็ไม่ใช่ป่ะ you ก็ต้องแบบมี content ในเกมอะ you ก็ต้องมี content ในแบบ
อืม
activity ที่ให้เขาเล่นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะขึ้นแบบกลับไปแบบ
อืม
content planning อะไรแบบนี้เหมือนเดิมอะค่ะใช่ว่าเราจะเลือกสิ่งอะไรเข้าไปในนั้น
อืม อยากถาม P'Jiayi หน่อยว่า culture ที่ Tencent เป็นยังไงบ้างอ่ะคือเราได้ยินมาว่าในบริษัทจีนอย่างเงี้ยเขาจะ work 996 ถูกไหมเป็นแบบ from จาก9โมงเช้าถึง3ทุ่มแล้วก็6วันต่ออาทิตย์อยากรู้ว่าที่ Tencent ที่ประเทศไทยนี้เป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
996 เลยเหรอ หรือว่าเอา
<laughs>
24/7 ดีคะ
<laughs> เออเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะก็คือเวลามันก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าเราก็ <laughs> ทำเกิน9ชั่วโมงทำเกินแบบ9โมงถึง3ทุ่มอันเนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติก็ได้ แต่ว่าก็คือมันไม่ได้จำกัดเวลา มันไม่ได้แบบ flexible มากว่าเออเราจะเริ่มงานตอนเราแบบเริ่มงานแบบระหว่าง8โมงเช้าถึง10โมงเช้าได้หมดแบบเริ่มงานอ่ะเขาจะกำหนดแค่แบบ8ชั่วโมงไงแต่ด้วยความที่ content มันเป็นอะไรที่ infinity อะเนาะแบบมันไปเรื่อยๆแบบมีแต่ของมาเรื่อยๆ ทุกอย่างก็คือเราต้องทำแบบให้มัน smooth เรื่อยๆ บางทีแบบเที่ยงคืนมี bug อย่างเงี้ย user report เข้ามา อุ้ยตายแล้ว นาฬิกากูไม่ปลุก แต่ว่า noti เด้ง โอเคขึ้นมาฝั่ง customer service ก็จะแบบมาบอกเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบไปติดต่อฝั่ง developer ให้เขาแบบรีบ
อืม
fix รีบอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีแบบ
อืม
suddenly อะไรแบบนั้น เรื่องเวลาอะไรแบบเนี้ย มันเกินอยู่แล้วอะมันเป็น responsible ของเราที่ต้องทำให้ user แบบ enjoy smooth flow
อืม
ของการเสพ content นะเนาะไม่ได้มี 9 9 6 จริงหรอก แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันนะที่จะมีปัญหาอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ใช่ค่ะ บางวันก็อาจจะเลิกตรงเวลาด้วย เวลาคิดถึง Tencent ก็จะ multinational แบบ multinational หน่อยอะเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ยอมรับว่าเป็นความจริงค่ะ คือ within ทีมไทยอะมีแต่คนไทย แต่ว่าด้วยเนื้องานของเราอะเราได้คุยกับหลาย ๆ ประเทศฝั่งจีน แล้วก็ฝั่ง overseas อื่น ๆ เช่น มาเลอินโด ฟิลิปปินส์อะไรแบบนี้ เขาก็จะแบบมี operation ของเขา ซึ่งเราก็ได้แบบ exchange culture กัน เราก็จะแบบรู้ว่ามันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เราก็จะได้เห็นแบบมุมคิดของเขาว่าสิ่งที่ apply ที่จีนมัน apply ที่ไทยได้หรือเปล่า มันใกล้เคียงกันแค่ไหนอะไรแบบนี้แล้วก็แบบจะมีการแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้
อืม
เรื่อง communication เราก็ต้อง
อืม
adapt คุยในแบบทางที่ appropriate กับ ทุกฝ่ายค่ะ
อืม ภาษาที่จาหยีใช้ในการทำงานมีภาษาอะไรบ้างหลักๆอืม
อยากจะใช้จีนนะคะ แต่ว่าไทยอังกฤษเราก็ใช้ด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษก็คือใช้ไว้แบบไม่ให้ลืมเฉยๆ
อืม อืม
ส่วนภาษาจีนก็จะแบบเป็นการพัฒนาไป
อืม
ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้แข็งอยู่แล้วอะ
อืม มันมีสิ่งอะไรบ้างที่จาหยีประทับใจในที่ Tencent อะไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้องานแล้วก็ตัวในบริษัท
เออเราชอบความ flexible ของเวลาทำงานนะ คือบางทีเราคงแบบเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบตื่นเช้าอ่ะเนาะเราก็จะเข้าบริษัท10โมงแบบเนี้ย HR ก็ดีค่ะ มีความที่แบบเอออยากพัฒนาให้ employee รู้สึกแบบโอเคแล้วเวลาเราเข้าทำงานอ่ะ เหมือนมีทีมที่ supportive อ่ะ แล้วเขาก็พยายามแบบพัฒนาไปกับเรา ซึ่ง insight อาจจะแบบคนละมุมมองอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็ยังโอเค เวลาที่เขาแบบมีไอเดียมีการนำเสนอมีอะไรแบบนี้ แล้วเวลาที่เราแบบใส่ไอเดียลงไปอ่ะเขาก็ฟังเราเนาะคือเราก็สามารถให้ไอเดียแบบของ scope ที่ไม่ใช่ใน scope เราได้เหมือนกันนะคะ ใช่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือ freedom ที่เราเข้ามาใหม่ๆคล้ายๆเหมือนเราทำสตาร์ทอัพเลยอะอาจจะแบบมี resources ที่ Tencent provide มาให้อยู่แล้วก็คือเราไม่ได้ขาดเงินเราไม่ได้ขาด
อืม
product เราไม่ได้ขาดอะไรแต่แค่เราต้อง execute content เราทำให้ optimize front end operate systems ให้มันแบบเริ่มใน market นั้นๆอะซึ่งอันนั้นเรารู้สึกว่าเป็น
อืม
freedom ที่เราชอบมากๆเพราะว่าแบบ freedom คือไม่ใช่ freedom ในการจะทำอะไรก็ได้อะแต่แบบมันมี freedom ในการ explore อะค่ะว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ไหมเราก็คือจะเรียนรู้จาก
อืม
market ที่สำเร็จแล้วอะไรแบบนี้แล้วเอามาพัฒนาแบบใน market เราอะไรแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็จะแบบไปถามหัวหน้างานหรือว่าใครก็ได้ explore ไปทางแบบ development ก็ได้ explore ไปแบบทาง content ก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะแบบให้พัฒนาแบบแอปให้ดีขึ้นนะเนาะ
แล้วมันมีสิ่งอะไรบ้างที่น้องๆควรที่จะรู้ก่อนที่จะมาสมัครงานเนี้ย
ถ้า Tencent โดยรวมอะเราว่าได้หลายภาษาก็ดีนะเพราะว่าอย่างทีมอื่นอะเขาไม่ใช่คุยกันแค่แบบในทีมไทยอะเขาก็จะมีการติดต่อต่างประเทศด้วยซึ่งหลักๆเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นแบบสำคัญเลยเพราะว่า communication เป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ
ทำไมถึง P'Jiayi เลือกมาทำงานเนี้ยจริงๆจบ Finance มาแล้วมาทำฝั่ง Content เนี่ย Operation มันค่อนข้างคนละสายเลยอะ
แหวกแนวมากเลยใช่ว่าเราก็คิดอยู่ว่าทำไมแบบเรียนจบ
อืม
finance แล้วมาทำฝั่ง entertainment แบบ digital entertainment อะไรแบบนี้ตอนเรียน finance ก่อนที่เรียน finance เราก็ชอบเลขนะแต่พอเราเข้าไปเรียน finance แล้วเราก็แบบไม่ได้รู้สึก happy กับมันมาก คือ finance เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นตัวที่สร้าง base สร้าง basic ให้เราสร้าง logic ในสมองให้เราที่ดีแต่ว่าเราเลือกงานเนี้ยคือมันก็ไม่ใช่แบบไม่มีตัวเลขเลยนะมันก็มีตัวเลขมากมันก็มีตัวเลขอะแล้วแต่ว่าเราหาทำขนาดไหนแล้วแต่ว่าเราดูตัวเลขเองขนาดไหนอะแต่ที่เราเลือกเป็นเพราะว่าตอนที่เราเริ่มแรกๆเราก็แบบTencent multinational ชื่อเสียงดูดีแฮะ งั้นก็อาจจะแบบสนุกอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยสมัครไปเราก็เลยเข้าไป interview พอ interview ได้แล้วอะคือตอนนั้นจำได้เลยคือเราไม่ได้คิดว่าเราไปสมัคร WeTV ไงเราสมัคร JOOX เพราะว่า HR ก็เรียกเราเข้าไปเนาะเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาแบบให้เราทำ product ไหนซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่า Tencent ไทยมี product ไหนมั่งเรายังไม่รู้เลยว่าแบบ
อืม
product อะไรเป็นของ Tencent บ้างพอสัมภาษณ์ปุ๊บใช่ปะเราก็ไม่ได้นึกว่าเราจะได้เข้าอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแบบจะเข้า entertainment เราก็แค่คิดว่า Tencent อยากลองเข้าไปตะลุยบ้างว่าแบบข้างในมีอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรียนจบ finance มาใช่ปะเราก็ยังอยากให้มันมีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขอ่ะเราไม่ได้อยากไปฝั่ง entertainment จ๋าเลยอะเวลาคนคิดว่าฝั่ง entertainment อะไรแบบเนี้ยอาจจะแบบไปจัดอีเวนต์จัด organize แบบ activity แต่ละอย่างตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นก็คือแบบไม่ใช่ก็คือเขาก็จะมี part อื่นที่ต้องใช้แบบการ analyze ต้องใช้แบบความ business อยู่บ้างอะเราก็เลยคิดว่าเราลองไปตะลุย business ในฝั่ง entertainment ดูแล้วกันแล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่แบบไปสัมภาษณ์เฉยๆอะช่วงนั้นเป็นการจัด fan meeting ของ นักแสดงที่เราชื่นชอบอยู่พอดี เราก็มีการแบบคุยกับเพื่อนๆเรานะอุ๊ยตายแล้วนักแสดงคนนี้มาฉันอยากไป fan meet จังเลยซื้อบัตรที่ไหนขายบัตรที่ไหนคือฉันไม่รู้ไงถึงจะติดวิโลโก้ WeTV ใหญ่ๆฉันก็ไม่รู้ว่าเออใครเป็นคนจัดคุยกับแบบฝั่ง manager ใช่ไหมว่าแบบเออเนี่ยทำอะไรบ้างมีอะไรต้องทำมีอะไรทำบ้างอะไรแบบเนี้ยก็เอออย่างช่วงนี้นะก็จะแบบมี fan meeting ของนักแสดงคนนึงอันเนี้ยฉันก็แบบเอาจริงเหรอนักแสดงคนนี้พวกเธอเป็นคนจัดเหรอ อันนั้นเป็นจุดกระตุ้นแรกแล้วก็โอเคเราก็สัมภาษณ์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเริ่มมีความแบบ curious เริ่มมีความแบบ interest มากขึ้นแล้วก็แบบจากที่แบบเขาถามคำถามเราใช่ปะเราเป็นคนถามคำถามเขาเยอะมากว่าเออนู่นนี่นั่นทำยังไงอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเราไม่ได้ไปเรียนรู้มาก่อนไงว่าทำอะไรแต่ว่าเราไปเรียนรู้ตรงนั้นว่าเออเขาทำอะไรแล้วก็แบบมีความ curious แล้วก็ถาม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 ไปเยอะมากอ่ะเออรู้สึกดีอ่ะถ้าเกิดเราได้เข้ามามีหัวหน้าที่ใจเย็นขนาดนี้ฟังไอเดียฟังทุกอย่างทุกคำถามของเราขนาดนี้เราว่าเอออาจจะเป็น environment ที่ supportive ดีที่จะทำให้เราเติบโตได้ดีอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
ทั้งที่จริงแรกๆก็ไม่ได้ expect ด้วยซ้ำว่าจะได้มาทำ content เนาะ แบบทำตำแหน่งเนี้ยเลยอะเหมือนแบบแค่เริ่มแค่ว่า
อืม ใครจะคิดอ่ะฉันคงคิดว่าแบบฉันจบไปได้ทำแบบบริษัท finance อะ
เออเหมือนแค่ใจหยีแค่มองว่าเอยอยากทำงานในบริษัทชื่อนี้เลยแล้วก็อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวที่ใจหยีชอบ นักแสดงคนนั้นหรือว่าเป็นคนที่ชอบเสพพวก content อยู่แล้วอย่างนี้ถูกไหมแล้วมันก็เลยแบบเอ้ยจังหวะมันเลยได้พอดีอ่ะ
อืม ใช่ทุกอย่างเข้าอยู่กับจังหวะค่ะ
อืม
คือเวลาที่เราไปสัมภาษณ์ที่ที่หนึ่งแล้วเราแบบไม่ได้หรือแบบเราไม่ได้เลือกอะอย่าไปคิดว่าเราไม่ดีพอหรือยังไงมันอาจจะแบบเป็นจังหวะกับ
อืม
ความฟิตหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะฟิตกับงานอื่นมากมากกว่าก็ได้อะไร
อยากถามจาหยีว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ย process อะไรบ้างแล้วจาหยีเตรียมตัวยังไง
เป็นการผ่าน HR เนอะซึ่ง HR ก็คือจะประกาศ recruit คนผ่าน Tencent Official เองหรือว่าหลายๆแบบ third party เว็บไซต์อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบตอนนั้นที่เราสมัครคือเขาจัดงานที่จุฬา Career Fair ผ่าน Career Fair มาแล้วอะเราก็มีส่งอีเมลแบบไปให้ HR แบบ follow up อีกทีว่าเออเนี่ยเราเจอที่ Career Fair นะเราได้พูดคุยเรื่องนี้นะแล้วเราได้ส่ง Resume เข้าไปเราอยากรู้ว่าเออคุณสนใจในแบบเห็นความ potential ในตัวเราไหมอะไรแบบนี้เราก็หวังว่าแบบเราอยากได้ทำที่ Tencent เหมือนกันใช่ HR เขาก็ตอบอีเมลกลับมานะส่วน interview ของ
อืม
WeTV ก็สัมภาษณ์ไป3คนอะ
อืม
ก็จะมี manager แล้วก็มีหัวหน้า WeTV แบบ country manager อะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนนี้ก็เป็น CCO ค่ะแล้วก็สัมภาษณ์บอสที่จีนนะคะ
จาหยีมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมหรือว่าการค้นหาตัวเอง
เรื่องการเรียนนะคะก็ถ้าเกิดไม่ได้จะไปตรงสายขนาดนั้นก็เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบชอบไปเถอะค่ะเพราะว่าหลังจากจบออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะแบบมีคือบริษัทหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ต้องการแค่คนที่ตรงสายอย่างเดียวนะมันก็จะแบบ
อืม
มี scope อื่นด้วยที่สำหรับคนที่ไม่ตรงสายก็อาจจะแบบใช้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าเกิดเราจะแบบไม่ตรงสายอ่ะเราจะเลือกอะไรแบบที่เรา อยากเรียนแบบชอบเรียนอะไรแบบเนี้ยก็เลือกไปเถอะค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ soft skill ของเรามากกว่าว่าเราสามารถ adapt เข้าไปใน work scope นั้นกับ environment นั้นแบบได้ดีขนาดไหน หา balance ในสิ่งที่ตัวเองชอบทำงานที่ตัวเองแบบจะได้ทำอะเนาะเพื่อที่เวลาทำงานเราจะได้แบบไม่รู้สึกอึดอัดใจ เราจะไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยใจโอเคถึงงานเหนื่อยแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าเกิดเรายังทำสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วแบบมันก็ยังมีความสนุกอยู่ในตัว มันก็จะทำให้แบบความอึดอัดของเราแบบน้อยลงแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณ P'Jiayi มากที่มาแชร์เรื่องราวต่างๆให้ฟังก็เชื่อว่ามันน่าจะได้เปิดมุมมองอีกแบบหนึ่งให้กับน้องๆเนาะไม่ว่าคนที่จะมาจากฝั่ง business หรือว่าฝั่งอื่นๆเนี่ยคนไหนมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะขอรวบรวมมาให้ P'Jiayi ละกันเนาะก็วันนี้ขอบคุณ P'Jiayi มากเลย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย